เมสซี่พูดว่าอะไรบ้างในช่วงตอบคำถามนักข่าว ในงานแถลงข่าวอำลาทีมของลิโอเนลเมสซี่หลังจากผ่านช่วงกล่าวอำลาซึ่งผมทำเอาไว้คลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวขึ้นให้หลังจากกล่าวอำลาก็เข้าสู่ช่วงตอบคำถามนักข่าว โดยคำถามแรกนะครับผู้สื่อข่าวได้ถามประมาณว่า ช่วงเวลาไหนที่ตราตรึงอยู่ในความทรงจำของคุณกับบาร์ซ่าโดยเมสซี่ได้ตอบคำถามนี้ว่า เป็นช่วงเวลาในนัดเดบิวต์ของผมมันเป็นเหมือนฝันที่เป็นจริงสำหรับผมและทุกอย่างที่ตามมาหลังจากนั้นมันมหัศจรรย์มากผมจะจดจำช่วงเวลานั้นตลอดไปช่วงเวลาที่ทุกอย่างเริ่มต้น ต่อไปนะครับผู้สื่อข่าวได้ถามประมาณว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการที่เขาเนี่ยต้องบอกลาบาร์เซโลนาโดยเมสซี่นะครับได้ตอบคำถามนี้ว่าสิ่งที่ชัดเจนคือผมทำทุกอย่างที่เป็นไปได้แล้วแต่บาร์ซ่าก็ไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากกฎของลาลิก้าหลายอย่างได้ถูกนำเสนอออกไปแต่ผมยืนยันได้ว่าเราเนี่ยทำทุกวิถีทางที่สามารถทำได้แล้วเพราะผมอยากอยู่ต่อปีที่แล้วผมได้พูดว่าผมไม่อยากอยู่ต่อใช่ความรู้สึกมันเป็นเช่นนั้นจริงแต่ปีนี้ผมพูดแล้วว่าผมอยากอยู่ต่อแต่ไม่สามารถทำได้ต่อไปนะครับผู้สื่อข่าวได้ถามถึงความคาดหวังเกี่ยวกับสัญญาใหม่ในช่วงก่อนหน้านี้ซึ่งเมสซี่ก็ได้ตอบว่านั่นเป็นสิ่งที่ลาปอต้าบอกกับผมว่าเราจะได้รับสัญญาใหม่กระทั่งนาทีสุดท้ายก่อนที่ลาลิก้าจะเข้ามาชี้แจงและสุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นต่อไปนะครับผู้สื่อข่าวได้ถามเกี่ยวกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในฐานะต้นสังกัดใหม่โดยเมสซี่ครับได้ตอบคำถามนี้ว่านั่นมีความเป็นไปได้แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถยืนยันต่อหน้าทุกคนได้แต่บอกได้เลยนะว่าหลังจากที่บาร์ซ่าแถลงยืนยันว่าผมจะไม่อยู่กับทีมต่อเนี่ยมีสายเข้ามาโอ้โหเยอะมากหลายสโมสรแสดงความสนใจผมซึ่งเราได้หารือกันในหลายๆอย่างนี่คือบทส่งท้ายของผมกับสโมสรและบทใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแน่นอนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของผมผมไม่อยากที่จะอำลาทีมที่นี่เป็นสโมสรที่ผมรักและไม่เคยคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นผมอยากย้ายออกจากทีมเมื่อปีที่แล้วแต่ปีนี้ผมต้องการอยู่ต่อซึ่งนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเสียใจ คำถามต่อไปครับผู้สื่อข่าวได้ถามถึงความรู้สึกหลังจากที่เมสซี่เนี่ยรู้ว่าต้องอำลาบาร์เซโลนาแล้วเขาจะรู้สึกยังไงโดยเมสซี่นะครับได้ตอบคำถามนี้ว่ามันราวกับว่าเลือดของผมเย็นเยือกไปหมดผมเสียใจจริงๆมันเป็นเวลาที่ยากลำบากมากจนถึงตอนนี้ ผมยังพยายามทบทวนทุกอย่างเพื่อตระหนักถึงความจริงอยู่เลยเมื่อผมกลับถึงบ้านมันยิ่งรู้สึกย่ำแย่ขึ้นไปอีกต่อไปครับผู้สื่อข่าวได้ถามถึงการบอกลาอย่างเป็นทางการต่อหน้าแฟนบอลในสนามคัมป์นูในภายหลังโดยเมสซี่นะครับได้ตอบคำถามนี้ว่า มันคงจะไม่เหมือนเดิม ตอนนี้คือช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้น และเป็นช่วงเวลาที่ผมต้องไป แต่สำหรับผู้คนเหล่านี้ผมพร้อมเสมอ ไม่ว่าพวกเขาจะต้องการอะไร ต่อไปครับผู้สื่อข่าวเนี่ยได้ถามว่าเขาจะยังคงเล่นฟุตบอลไปจนถึงเมื่อไหร่ เมสซี่ครับได้ตอบว่าอ๋อต้องขอบคุณร่างกายของผมที่จนถึงเวลานี้ยังไม่เคยประสบอาการบาดเจ็บรุนแรง เอาเป็นว่าผมยังคงเดินหน้าต่อไปเท่าที่ผมยังสามารถทำได้ จนกว่าจะถึงตอนนั้น ผมจะยังคงแข่งขันต่อไป ต่อไปครับผู้สื่อข่าวได้ถามถึงสาเหตุที่ทำให้ไม่สามารถอยู่กับบาร์เซโลนาต่อได้ ซึ่งเมสซี่นะครับได้ตอบคำถามนี้ว่า อย่างที่ประธานได้บอกไป สโมสรแห่งนี้มีหนี้ก้อนโต พวกเขาไม่สามารถเดินหน้าในสัญญาให้เกิดขึ้นได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะอยู่ต่อ และการสาธยายถึงมันต่อไป จะยิ่งทำให้ประเด็นนี้มันยิ่งยุ่งเหยิงขึ้นไปอีก ผมจำเป็นต้องมีสมาธิกับเส้นทางการค้าแข้งของผมต่อไป และมันคือสิ่งที่ผมนั้นต้องทำหลังจากนี้ ผมได้ทำทุกอย่างที่สามารถทำได้ เพื่อที่จะอยู่ต่อ แต่มันเป็นไปไม่ได้ ผมอยากที่จะคว้าแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้ง ผมคิดว่าสโมสรยังสามารถทำมันได้อีกหนึ่งครั้ง ผมไม่เสียดายต่อสิ่งใดๆ ผมได้พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้ว ผมได้ยุติการค้าแข้งของผมที่นี่กับการคว้าแชมป์มากมาย ผมได้ยื่นข้อเสนอให้ลดค่าเหนื่อยของผมลง 50% ซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้ร้องขอสิ่งใดเพิ่มเติม นอกจากนี้ข่าวที่บอกว่าผมขอเพิ่มค่าเหนื่อย 30% นั้นไม่เป็นความจริง หลายอย่างที่ผู้คนพูดไปมันไม่เป็นความจริง สิ่งที่ผมห่วงที่สุดก็คือการพูดความจริง เราได้เดินทางเติบโตร่วมกันมา และสนุกกับหลายปีที่ผ่านมา ทั้งตัวผมและครอบครัวเชื่อตลอดว่าเราจะอยู่ที่นี่ ซึ่งจะเป็นบ้านของเราต่อไป นั่นเป็นสิ่งที่ผมต้องการเหนือสิ่งอื่นใด เราได้สร้างที่นี่ให้เป็นบ้านของเรา และคิดว่าจะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไป ตลอดช่วงเวลาทั้งหมดที่ผมใช้กับสโมสรแห่งนี้ มันมหัศจรรย์มาก แต่วันนี้ผมต้องบอกลากับทุกคน ผมอยู่กับที่นี่มาหลายปี แทบจะตลอดชีวิตของผมนับตั้งแต่อายุได้ 13 ปี ลิโอเนลเมสซี่กล่าว และนั่นแหละครับคือคำตอบของเมสซี่ในช่วงตอบคำถามกับผู้สื่อข่าว ในงานแถลงข่าวอำลาสโมสรของเขา โดยมีบางส่วนนะครับที่ตกหล่นไปบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับคำตอบของเมสซี่ในแต่ละอันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
Leo Messi would like to give a few words. There'll be one per media outlet. So there'll be some private photos taken with the player.